OVERACT
จริงๆหนังสมัยก่อนมันก็สนุกดีนะป๊า
อืม จริงๆตอนป้าวัยรุ่นนะ ก็อยากจะทำหนังขึ้นมาสักเรื่อง ป้าว่ามันน่าสนุกดีนะ
แล้วทำไมป๊าไม่ทำอ่ะ
จะทำได้ไงอ่ะสมัยก่อนอ่ะมันไม่ทำง่ายๆเหมือนสมัยนี้ แค่คิดจะซื้อกล้องสักตัวน่ะมันยังยากเลย แต่ป้า ก็มีเขียนบทหนังเก็บไว้นะ เวลาว่างๆก็หยิบมาอ่านสักที บางเรื่องมันก็สนุกดีนะเออ แต่บางเรื่องมันก็ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
เอาป๊าแล้วกล้องตัวเนี้ย
อ๋อป้าเพิ่งซื้อตอนเดียเด็กๆนี่เอง ถ้าตอนนั้นป้ามีกล้องนะ ป่านเนี้ย ป้าคงอยู่ในวงการนานแล้วล่ะ แต่น่าเสียดาย อายุป้าเยอะแล้ว คงไม่ทันแล้วล่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากห้าพื้นที่ระดมกำลังออกตามล่าผู้ต้องหา
Experiment number one. Come on, Amy. Hey, boy, get in there.
มีอะไร ตามมาไหม
ไม่มีอะไรเปล่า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 
เปล่าตามมาไหม
ใจเย็นใจเย็นคือ เราอยากจะชวนนายมาเล่นหนังอะเห็นว่า character นายมันได้อะเราอยากทำหนัง ใจเย็นก่อน นี่ไงเรามีกล้อง นี่
อ่ะน้ำ นี่คือกล้องถ่ายหนังเหรอ
อ๋อใช่ใช่
แล้วทำไมมันเล็กจังอะเขาใส่ฟิล์มกันยังไง
อ๋อ นี่ไงนี่ไงตรงเนี้ยมันต้องแกะออกมาใช่ปะเปิดออกมาเราใส่ฟิล์มตรงนี้ มันเป็นรุ่นใหม่คือพ่อเราซื้อมาให้มันเลยเล็กเงี้ยแหละ
อ่าอ่าช่างเหอะ แล้วไหนบทที่จะให้เราเล่นอ่ะ
บท อ่า คืออย่างนี้แหละเราอยากทำหนังที่แบบ มีตัวละครเป็น หุ่นยนต์มาจากโลกอนาคตเลยแล้วทีเนี้ยมันก็จะไปไล่ล่าผู้หญิงคนหนึ่ง
พอพอ เลียนแบบเขามาชัดๆลองอ่านดู เราแต่งเอง
เออ ดีนะ ดีดีเลยอะแต่ว่าแบบ ในบทมันมีตัวละครสองตัว สมมติว่าถ้านายกำกับใช่ป่ะแล้วเราช่วยถ่าย ใครจะมาแสดงอะ ทำพ็อปอีก
เออ นั่นสิ
เดิน ไหนวันนี้เรียกเรามามีอะไรเหรอ
วันนี้เพื่อนเราคนนี้ชวนทำหนังอ่ะก็เลยชวนมาทำด้วยกัน
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเราชื่อไอเดีย
จ้าบว่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ชื่อจ๊าบชื่อไอเดีย
ไม่ไม่เราหมายถึงว่านายชื่อเฟี้ยว
ไม่ได้เฟี้ยวด้วยชื่อชื่อเดีย
ไม่ใช่หมายถึงว่าชื่อนายอะแบบกิฟเกะยูเลกาเข้าใจปะ
พอพอพอเลิกแกล้งเขาแล้วเอามา
นายแม่งมาจากยุคไหนวะ
ชื่อพอดีไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยวเราจะทำหนัง เดี๋ยวแกสองคนอ่ะดูชุดเดี๋ยวเราวาด
ตรงนี้ทำเป็นหน้ากากใช่ป่ะ
หิวข้าวอ่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ
เออจืด แม่ไม่อยู่บ้านเหรอ
เขาบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดอ่ะ พรุ่งนี้คงกลับ
อย่างนี้ก็ถ่ายได้แค่วันเดียวดิ
ใช่ แล้วถ้าแม่กลับมาเห็นสภาพห้องแบบนี้นะเละ
แล้วนี่รู้จักเดียได้ไง
อ๋อรู้จักกันเมื่อเช้า
อืม ว่าแต่เดีย หน้าตาไม่คุ้นเลยเป็นคนแถวไหนเหรอ
อ๋อ บ้านก็อยู่แถวนี้แหละแต่วันนี้พ่อเราไปธุระไงเราก็เลย ขโมยกล้องพ่อมาเอามาถ่ายเล่นกันไง เฮ้ยเดี๋ยวมือนี้เลี้ยงเอง เช็คบิลด้วยครับพี่
เช็คบิล เกี่ยวกับเครื่องบินป่ะ
เราหมายถึงเก็บตังค์
อ๋อ
มาเอาตังค์เก็บ
เอ่อเราลืมเอาตังค์มา
โอ้โหให้ตายเถอะโรบิน เกี้ยงป๋าอยู่เลย
เอามามางั้นเดี๋ยวมือนี้เราเลี้ยงเอง
นี่พวกเราต้องทำใหม่จริงๆเหรอ
กระดาษก็ไม่มีแล้วด้วยอ่ะ
ฟ้าก็จะมืดแล้ว จะถ่ายทันไหมเนี่ย
ไว้ไว้คราวหน้าไหม
แก หยุดทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้แล้ว
No way สเตนมยานถ้าอยากจะให้ข้าหยุดอ่ะก็เข้ามาเด้
ได้เลย ยา โคตรจ้าบอ่ะ
โอเคคัดก่อน
และ action
โอเคครับคัดก่อนครับคัดก่อน
โอ้ยยังไม่เอาไอ้ชายเด็กกิ้งให้แรงกว่านี้
ยอดอ่ะ
เราขอแบบหน้าใกล้ๆหน่อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้โอเค อ่าได้แล้วได้แล้ว
และ action
โอเคคัดก่อนคัด
เป็นไงบ้างอ่ะ
ขออีก take ได้ไหม
ได้ มาต่อ อันนี้ขอแบบปล่อยพลังนะ
ต่อไปถ่ายมุมอะไรอ่ะ
กว้างๆแบบกว้างๆเลย
มุมกว้างเหรอ โอเค
ต้องต้องหน่อย
เริ่ม
เฮ้ย เดี๋ยวเวลาแบบเรา action อะแบบขยับตามเราอีกไงให้กล้องมันสั่นๆหน่อย
อ๋อ ได้บอก action action หน่อยนะ ผู้กำกับตัวจริงว่ะ
โหโคตรเก่ง
โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบครับ โอเค cut ปิดกล้อง
เย้วู้ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เจอกันพรุ่งนี้
ตอนนี้เย็นแล้ววันนี้สนุกมาก
ขอบใจมากเว้ยที่มาช่วยกลับไปดี
โอเคเจอกัน นายด้วยเดียเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วนายอ่ะ ไม่กลับหรอ
เออ ทำไมถึงอยากทำหนังอ่ะ
ก็ เราอยากให้ความคิดกับจินตนาการของเรา ให้มันออกมาเป็นความจริง อยากให้สิ่งที่เขียนในเศษกระดาษ ให้มันเคลื่อนไหวได้
แล้วเราตัดต่อกันยังไงวะ
เราก็ไม่ได้กะจะตัดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ อุปกรณ์อะไรก็ไม่มี เราแค่อยากถ่ายเล่นๆสนุกๆเก็บไว้ ให้รู้ว่าครั้งหนึ่งมันก็เคยได้ทำมัน
มาเร็วมาก
โอ้โหมาแต่เช้าเลยอ่ะ
มีอะไรดีอะมีอะไรให้มาทำอะไรวะเนี่ย ให้มาให้มาดูหนังนี้ไม่ได้
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวตามไป
ทำไมไม่มาด้วยกัน
ไปเลือกที่นั่งก่อนไปเลือก ไปนั่ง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 
ให้มาดูอะไร
ไม่รู้
เฮ้ย หนังเรานี่หว่า
แก หยุดทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้แล้ว
No way สเตนมยานถ้าอยากจะให้ข้าหยุดเข้ามาเด้
เฮ้ยดูดูดิ
ได้เลย
เฮ้ยโอ้โห โคตรจ้าบอ่ะ กิ้งหลายหลายหลายรอบมาก
แกมีความพยายามแค่เนี้ยเอาชนะข้าไม่ได้หรอก เดีย
มันไม่ใช่ของป้าหรอก มันเป็นของเพื่อนป้าคนหนึ่ง ที่เคยทำหนังด้วยกันแหละ เสียดายที่ป้าไม่มีเทปเก็บให้เดียดู แต่หนังเรื่องนี้ มันสนุกจริงๆนะ เฮ้ยดูดูไป เดียก็เหมือนเพื่อนป้าคนนั้นนะ
สมมติว่าเพื่อนบาสก็รออยู่นะ
อืม